ประธานเกตาเฟ่ยืนยันปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการขายเมสันกรีนวูดและบาร์เซโลนาก็ได้ให้ความสนใจด้วยเช่นเดียวกัน อังเคลตอเรสนะครับประธานสโมสรเกตาเฟ่ตัวเขานั้นได้ยืนยันว่าสโมสรปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังทีมดีจากเกาะผู้ดีแดนอังกฤษนะครับต้องการที่จะปล่อยตัวเมสันกรีนวูดในช่วงซัมเมอร์นี้หากพวกเขานั้นได้รับข้อเสนอที่น่าจะพึงพอใจ ก่อนหน้านี้นะครับผมมีข่าวว่าเซอร์จิมนะครับเจ้าของร่วมของทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะมีการพิจารณาอนาคตของแนวรุกดาวรุ่งอีกครั้งหนึ่งในซัมเมอร์นี้นะครับจนแฟนบอลนั้นเริ่มคาดหวังว่าจะได้เห็นตัวเมสันกรีนวูดเนี่ยกลับมาสวมเสื้อเครื่องแบบปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกหนึ่งครั้งนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับตอเรสประธานเกตาเฟ่นะครับผมก็ได้เปิดเผยว่าบิ๊กทีมแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับต้องการที่จะปล่อยตัวเมสันกรีนวูดแล้วล่ะครับผมออกไปจากทีมเป็นเป้าหมายแรกๆด้วยซ้ำไปนะครับซึ่งทางเกตาเฟ่เองนะครับก็อยากที่จะรั้งตัวไว้ให้อยู่กับทีมเช่นเดียวกันนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าอยู่ในดินแดนสเปนเนี่ยมีแต่คนรักใคร่กรีนวูดกันไปหมดเลยนะครับผมและตัวของเมสันกรีนวูดเองเนี่ยตัวเขาก็น่าจะพึงพอใจในดินแดนสเปนเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าแทบจะไม่มีนักข่าวคนไหนหรือว่าแฟนบอลคนไหนนะครับมาเหยียดเขาเรื่องคดีความก่อนหน้านี้นะครับโอ้ถ้าหากกลับมาอังกฤษเนี่ยเรียกได้ว่าน่าจะโดนถล่มจากกองทัพนักข่าวของผู้ดีอังกฤษแน่นอนแหละครับผมก็อยู่ที่ไหนสุขใจก็อยู่ที่นั่นแหละครับเมสันกรีนวูดเอ้ยโดยอังเคลตอเรสนะครับผมประธานของสโมสรเกตาเฟ่นะครับก็ได้พูดถึงเรื่องนี้ว่าถ้ามันขึ้นอยู่กับตัวเมสันกรีนวูดครอบครัวของเขาแล้วก็สโมสรเกตาเฟ่ผมคิดว่าเขานั้นจะยังอยู่ที่นี่ต่อไปอีกปีแต่ไอเดียของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นคือต้องการขายเขาออกไปจากทีมหากได้รับข้อเสนอที่ดีที่สุดดังนั้นเราต้องรอกันไปก่อนแต่ผมหวังว่าเขานั้นจะอยู่กับเราต่อไปนะสโมสรแอตเลติโกมาดริดไม่ได้ถามผมเกี่ยวกับเรื่องเมสันกรีนวูดเลยสักนิดเดียวผมได้คุยกับ ซี อี โอ ของพวกเขาแต่มันเป็นเรื่องอื่นมากกว่าและคนเดียวที่ถามผมถึงเรื่องเมสันกรีนวูดนั่นก็คือโจนลาปอต้าประธานของสโมสรบาร์เซโลนานั่นเองเขาถามผมตอนที่เขานั้นมาหาผมที่สโมสรแห่งนี้โอ้โหเอาละสิครับผมบาร์เซโลนานะครับได้ให้ความสนใจเมสันกรีนวูดนะครับหวังว่าเองนั้นคงจะเห็นบทเรียนนักเตะที่ย้ายกลับไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วนะครับว่าบทสรุปนั้นมันเป็นเช่นไรนะครับยกตัวอย่างง่ายๆเลยนั่นก็คือจาดอนซานโชนั่นแหละครับผมโอ้โหกลับไปอยู่กับดอร์ทมุนด์เนี่ยเรียกได้ว่าเกิดเป็นจตุรเทพองค์ใหม่เลยก็ว่าได้นะครับผมแถมยังมีลุ้นในถ้วยใบใหญ่ที่สุดของทวีปยุโรปอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกต่างหากนะครับส่วนอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยโอ้โหก็ดูอย่างนัดล่าสุดสิครับไปแพ้สโมสรคริสตัลพาเลซแบบเละเทะยับเยินกันเลยทีเดียวนะครับถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ขาลงเอาอย่างมากๆเลยแหละครับผมสำหรับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ถ้าหากอยู่สเปนแล้วสบายใจก็อยู่สเปนไปเถอะครับผมเมสันกรีนวูดนะครับเอาละครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรายงานข่าวสารประจำวันก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับขอบคุณจากหัวใจเลยนะครับผม